น้องใบเฟิร์นสวัสดีค่ะ ไปให้อาหารไก่กัน <laughs> ไปเลยค่ะ
ที่ตังหนู
ไปแม่เอาให้ไปโอ้ ตัวน้อยๆนี่มาทำอะไรตรงนี้
เอ็งอยากเอิ่มอ่ะ
เอากระติกมาเลยลูก ยกกระติกแดงมาเลยนู่นนู่นเปิดฝา นู่นนู่นกระติกแดง เปิดฝากำวานเลย
หนูไม่อยาก
เอาใส่งั้นนะเอาใส่
แม่เอาไข่ให้ ออกเลย ดูออกเลย
หนูวางเลยลูกไม่งั้นมันจะหก
เดี๋ยวสับไว้ เอาเยอะๆนะ
พอ จุ่มมันเห่าใครนี่พี่มะเหมียวจะไปไหน
พี่ตา
ไอ้สตางค์ไปยัง นี่ลูก ตรงนี้เลยสตางค์ยางมาเลย นั่นอยู่กล้องนั่น จุ่มมันบอกกล้าหรอกเบิงจุ่ม <laughs> มันเห่าแล้วมันก็ถอยหลัง มาเรียกไก่มากิน
จ๋า
ทิ้งเลยค่ะทิ้งเลย
ไอ้ที่ต่างนี่ ข้อความน่ะ
เอออะเอาไก่เอาให้ไก่
เห็นตัวมัน
โอเคโอเค
เอาให้ไก่ตัวนี้
ไม่ต้องลูกเดี๋ยวแม่อันนี้แม่เอาให้เองเพราะว่ามันต้องเอาขึ้นข้างบนไง
หนูเอาขึ้นข้างบนหน่อย
หนูเอาให้ไก่ทางนู้นลูกข้างนอกหน่อยลูก
หนูยังไม่ได้ให้อุ้มหนูขึ้น
สาดเลยงั้นน่ะลูกสาดเข้าไปเลยลูก เออสาดเลย โอเคพอมาให้ข้างนอกทีนี้
ตรงหนูอยากให้ ตัวนั้นก่อน
เรียกไก่ดิเรียกกุ๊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 ก
ให้ตัวขาวๆอีเตี้ยอีเตี้ยน่ะ
เรียกกุ๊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 กมาเลยถ้าเรียกมันถึงจะมานะคะถ้าไม่เรียกมันก็ไม่มานะลูกนะ
คนก่อนคน
ไปจุ่มไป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 จุ่มไป ไปเลยไปเลยไปไป ไป
ยังตัวเล็กอยู่
ไปตีละไปจุ่มไปไปขี่ไปเหี่ยวไปแล้วแล้ว
แม่จะพาไปเหรอ
ไม่แม่พาไปไม่เป็นหรอกมีแต่พ่อพาไป
มันไปได้ไหมล่ะ
ไม่มันไม่ยอมไปนะดิ มันไม่ไป
หนูเอง
หนูจะไปไหน
หนูจัดการได้
ไม่เอาข้าวให้ไก่แล้วเหรอคะ
เอา ไก่อยู่ไหน
เรียกสิคะ
อะไรนี่ครับ
ครับ ค่ะ เรียกดีๆสิคะลูก เรียกไม่หวานข้าวมันจะมากินไหมล่ะ